สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของกองกลางแห่งยุคคนหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าการเล่นของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ แต่ตัวของเขาเนี่ยเล่นบอลเป็นคุณชายนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ามีฟอร์มที่สม่ำเสมอเป็นอย่างมากสำหรับ Real Madrid ที่ซื้อตัวของเขามาเนี่ยเรียกได้ว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มที่สุดเลยนะครับผมส่วนเอเย่นของเขาเนี่ยในตอนที่เขาย้ายจากบาเยิร์นมาที่ Real Madrid อะเรียกได้ว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่เป็นการขโมยตัวนักเตะแห่งศตวรรษเลยนะครับทำไมกันนะครับผมโทนี่โครสเนี่ยมันดีอะไรขนาดนั้น แล้วเรื่องราวเส้นทางนักเตะของโทนี่โครสเนี่ยมีความยากลำบากอะไรไหมนะครับในวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังที่โทนี่โครสนั้นต้องฝ่าฟันมากว่าที่ตัวของเขานั้นจะสามารถกลายเป็นที่ยอมรับ และกลายเป็นหนึ่งในไอคอนของนักฟุตบอลกองกลางในยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับเรื่องราวตรงนี้เนี่ยเราหยิบยกมาทำเนื่องในโอกาสที่ว่าฤดูกาลนี้นั้นจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายในฐานะนักเตะอาชีพของโทนี่โครสแล้ว เพราะเขาได้ประกาศแล้วนะครับผมว่าตัวของเขาจะทำการแขวนสตั๊ดหลังจากจบฤดูกาลนั่นเองครับตัวของโทนี่โครสเนี่ยก็ได้ประสบความสำเร็จกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างมากมายอยู่ในยุคทองของบาเยิร์นเลยถูกไหมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยหลังจากย้ายมา Real Madrid ตอนแรกคนก็ไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวของเขามากนะครับขนาดงานเปิดตัวเนี่ยคนมาร่วมยังไม่เยอะเท่าไหร่เลย แต่หลังจากการที่ได้มาอยู่ในทีมจริง ๆ แล้วนะครับผมเขาก็ได้พิสูจน์นะว่าเป็นหนึ่งในแกนกลางสำคัญของทีมนะครับผมแล้วก็ได้อยู่มาตั้งแต่ยุคแบบโมดริชโครสแล้วก็ตัวของฮาเมสถูกไหมจากนั้นเนี่ยก็ได้มีฮาเมสที่ออกไปนะครับกลายเป็นคาเซมิโร่เข้ามาแทน ซึ่งก็กลายเป็น 3 สุดยอดมิดฟิลด์แห่งยุคที่หลายๆคนเนี่ยยกให้เป็น 3 มิดฟิลด์ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยนะครับผมเทียบชั้นกับอินเนสตาชาบีแล้วก็บุสเกตซึ่งเป็น 3 ประสานกองกลางแห่ง Barcelona ครับในฝั่งประสานกองกลางของมาดริดเนี่ยก็พามาดริดได้แชมป์มากมายนะครับผมอันนี้ก็คงเถียงกันไม่จบหรอกว่า 3 ประสานไหนเก่งกว่ากันนะครับแต่ทั้ง 3 ประสานนี้ก็แบบทั้งคู่อะกวาดความสำเร็จมานำไม่ถ้วนหมดเลย การได้แชมป์ยูฟ่า5 สมัยเนี่ยก็คงจะพิสูจน์ทุกอย่างได้แล้วเลยครับผมไม่ต้องไปแบบดูอะไรกันมากมายเลยถูกไหมแชมป์ลีกก็ได้บอลถ้วยก็ได้มาครบแล้วนะครับเรามาดูสถิติกันสักหน่อยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะเจาะกันไปที่ความบากบั่นฝ่าฟัน แล้วก็การไม่เห็นคุณค่าในตัวของเขาที่ถูกบาเยิร์นมิวนิกหรือแม้แต่ Barcelona เองเนี่ยเมินมาโดยตลอดว่าเป็นยังไง เรามาดูคุณงามความดีที่โทนี่โครสเนี่ยจัดการให้กับ Real Madrid กันก่อนละกันนะครับ ตัวของโทนี่โครสเนี่ยจริงๆก็ประสบความสำเร็จมากๆกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะ แต่เอาจริงๆเนี่ยกับมาดริดเนี่ยนะครับผมคือที่สุดถูกไหมมันคือยุคทองมันคือแบบ main show ในอาชีพค้าแข้งของเขาจริงๆ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็ลงเล่นให้กับ Real Madrid นะครับผม 384 เกมครับถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะครับผมแล้วก็ยิงประตูไปทั้งหมด 26 ลูก บวกกับแอสซิสต์ไปอีก 87 ครั้ง เล่นเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเลยเนี่ยนะครับผม 314 ครั้ง แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับ 70 ครั้งนะครับ นักเตะที่ทรงคุณค่าขนาดนี้เนี่ยนะครับผม แต่การย้ายมา Real Madrid เนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยถูกย้ายมาในฐานะหมาหัวเน่าที่ไม่มีใครเอาด้วยซ้ำแต่ Real Madrid เนี่ยเห็นมาตั้งแต่ไกลแล้วล่ะว่านี่มันคือเพชรแม้คนอื่นจะไม่เอาเนี่ยแต่ Real Madrid นะครับผมต้องการตัวของเขาสุดๆไปเลยครับเรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมเรื่องราวนั้นได้ย้อนกลับไปในตอนที่โทนี่ โครสนั้นยังอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกครับสัญญาของเขาเนี่ยจะหมดลงในช่วงฤดูกาล 2013-2014 ซึ่งในการต่อสัญญาเนี่ยบาเยิร์นก็ยินดีจะต่อสัญญานะครับผมแต่บาเยิร์นเนี่ยมอบค่าเหนื่อยให้เขาเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับผมต่ำกว่า 10 ล้านยูโรต่อปี ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับผมผลงานระดับเขาเนี่ยมันควรจะได้มากกว่านี้ น้อยยิ่งกว่าตัวของมาริโอกาเซ่ที่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์แต่ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยถูกไหมแบบโอ้โหย้ายมาเนี่ยไม่คุ้มสุดๆไปเลย แต่โทนี่ โครสที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของทีมเนี่ยกลับได้ค่าเหนื่อยน้อยกว่าทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เลยนะครับและทางไบเยิร์นเองเนี่ยก็ได้ตอบโทนี่ โครสกลับมาว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ใช่นักเตะระดับโลกนะไม่ใช่นักเตะระดับ world class จะต้องการค่าเหนื่อยมากกว่า 10 ล้านยูโรได้ยังไงกัน ตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ณเวลานั้นได้เข้ามาคุมไบเยิร์นมิวนิกก็เห็นแล้วว่านักเตะคนนี้ควรจะเก็บเอาไว้นะครับผมแต่บอร์ดเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับสุดท้ายเนี่ยไบเยิร์นก็ไม่ได้ต่อสัญญากับโทนี่ โครสทำให้ต้องปล่อยตัวของโทนี่ โครสออกไป หลังจากที่ไบเยิร์นไม่เอานะครับผมแกไม่ใช่นักเตะระดับโลก ถูกเฉดหัวออกมาเนี่ยนะครับก็มีการพยายามเสนอตัวของเขาให้กับ Barcelona โดยทางเอเย่นต์ของโทนี่ โครสก็ได้ยื่นไปถึง 2 ครั้งเลยนะครับแต่ยื่นไป 2 ครั้งเนี่ยก็ล้มเหลวทั้งคู่เลยนะครับผมหลุยส์ เอนริเก้กุนซือของ Barcelona ณเวลานั้นไม่อยากที่จะได้ตัวของเขามานะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ถูก Barcelona ปฏิเสธออกไปครับแต่ในขณะที่ Barcelona เนี่ยไม่ต้องการนะทาง Real Madrid ที่ในตอนนั้นคาร์โล แองเชลอตติหรือว่าน้าแจ้ของเราเนี่ยคุมทีมอยู่ก็มองเห็นเลยว่าไอ้หนูคนนี้เนี่ยคือยอดนักเตะระดับโลกที่เราต้องคว้าเอาไว้ให้ได้ และเมื่อไม่มีใครต้องการเนี่ยก็ควรขอบคุณเลยนะครับผมที่จะเปิดให้ Real Madrid เนี่ยสามารถคว้าตัวโทนี่ โครสมาได้ในราคาถูกมากๆ ในราคาเพียง 25 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับซึ่งราคาในตอนนั้นเนี่ยเฮ้ยอาจจะฟังดูน้อยนะแต่ในยุคนั้นเองเนี่ยนักเตะยังไม่ได้เฟ้อขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ในการประเมินของยุคนั้นเองเนี่ยราคา 25 ล้านยูโรก็ยังถือว่าถูกมากๆในการคว้าตัวโทนี่ โครสมานะครับผมเพราะว่าการประเมินมูลค่าของตัวของเขาในตอนนั้นเนี่ยสูงถึง 42 ล้านยูโรเลย สุดท้ายมาดริดเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้มาในราคาถูกแสนถูกราวกับได้ฟรีเลยนะครับ ถ้าเทียบกับผลงานเนี่ยจะเรียกว่าได้ฟรีเลยก็ได้ 25 ล้านเนี่ยไม่มีความหมายอะไรเลยกับผลงานที่โทนี่ โครสได้สร้างเอาไว้ นี่คือนักเตะระดับแบบ100 ล้าน 80 ล้านชัดๆนะครับ ตัวของเขาเนี่ยก็เลยได้ย้ายเข้ามาร่วม Real Madrid แล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเอง หลังจากที่ได้กลายเป็นหมาหัวเน่า แล้วก็ไม่มีใครอยากได้ สุดท้าย Real Madrid เห็นว่านี่คือเพชรแล้วก็หยิบเขามาใช้เขาให้ถูกที่ภายใต้การคุมของทั้งอังเชลอติ แล้วก็ตัวของซินาดีนซีดาน ได้พิสูจน์อย่างชัดเจนแล้วว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของยุคนี้ และตัวของเขาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในทุกถ้วยรางวัลจนไม่รู้จะได้ยังไงแล้วเนาะฟุตบอลโลกก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเองในระดับทีมชาติก็ครบ ในระดับสโมสรก็ครบ เรียกได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดตั้งแต่โลกใบนี้ เคยมีมาในเกมฟุตบอลเลยนะ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของนักเตะคนนี้ เราก็เล่ากันมาให้ถึงเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วก็สรุปประวัติกันมาให้เล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยด้วยความปีใหม่แล้ว เราก็พยายามทำคลิปให้ยาวขึ้นนะครับผมท่านผู้ชมชอบไม่ชอบยังไง ก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ